ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูยักษ์ญี่ปุ่นสูงๆกันบ้างเผื่อเราจะชอบไม้แบบนี้นะเอาไปปลูกเลยนะไม่ต้องไปปรุงแต่ง อันนี้ผมคัดดอกกันนะที่ดีที่สุดนะที่เห็นในณตอนนี้ อันนี้ดอกสวยนะ ตามนี้เลยนะเพราะว่าดอกสวยเลยนะดูหวานๆเลย จะแตกเป็นช่อเป็นพุ่มมันแหละเราไปปลูกเป็นไม้ใหญ่เลยนะอันนี้เป็นไม้ใหญ่นะเป็นยักษ์ญี่ปุ่นไม้ต้นโตมากนะต้นสูงนะครับผม ตัวนี้ก็แหมสวยนะผมว่าดูหวานๆดีอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ดอกเอกลักษณ์ของยักษ์ญี่ปุ่นสไตล์นี้เลยนะสไตล์นี้ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขา ตัวนี้นี่สวยเลยนะเนี่ยอันนี้บานหลายวันนะบานใหม่ๆดอกจะสวยนะตัวนี้นี่ สวยนะไม่ขี้เหร่นะไปปลูกเป็นไม้แบบนี้เลยแต่ว่าตัวนี้เป็นไม้ที่ผมเสียบ เตี้ยๆนะแต่ว่ากิ่งเขายาวก็เลยใช้ไม้มาดามนะมาดามไว้ ไม้มาดามไว้เราถือว่าน้อยนะเอาไม้มาดามไว้นะครับผมดอกสวยนะไม่ขี้เหร่นะผมว่านะ เป็นไม้ ถึงจะเป็นไม้ยักษ์ญี่ปุ่นที่ดอกธรรมดาธรรมดานะไม่ได้ปรุงแต่งนะเราไปปลูกแล้วก็ใส่กระถางใบใหญ่เลยนะใส่กระถางใบใหญ่ๆเลยเพราะไม้เหล่านี้เป็นไม้ยักษ์อยู่แล้วต้นใหญ่นะสีต้นนี้เป็นไม้ยักษ์ต้นใหญ่ ต้นนี้ก็แล้วแต่เราจะเอาไปใส่กระถางอะไรก็ตามทีก็หาไม้ดามไม้แบบที่ผมทำ ก็ แต่ว่าราคาแพง <laughs> ราคาแพงตามดอกที่เขาสวยนะอันนี้ราคาแพงนะดอกยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงสูงแบบนี้เลยนะ ก็5 ต้น 450 บาท เผื่อชอบนะ5 ต้น 420 บาท จะคุ้มนะเราได้ไม้ต้นใหญ่นะเป็นไม้ที่ดอกสวยนะอันนี้เวลาโตเป็นใหญ่ๆ ลงกระถางใหญ่ๆเลยนะจะสวยมากนะ อันนี้ เขาบอกไว้ <laughs> ขอบอกนะโอเคนะ ก็อันนี้ชุดที่เมื่อเช้านะที่ผมถ่ายนะ อันนี้เป็นไม้หลากสีนะเป็นไม้หลากสี ที่ถ่ายเมื่อเช้านะ ชุดนี้จะมีทั้งหมด6 ต้น 500นะ ชุดนี้ทั้งหมด6 ต้น 500ที่ถ่ายเมื่อเช้านะ ก็สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีเลย สวัสดีเลยเนาะก็จบเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ